สสสสสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับศักรินทร์ บักขามเปียกนะครับ วันนี้ภารกิจของเรานะครับ มาตามหานะครับ เราเซียนหาเห็ดนะครับ <laughs> น่าจะเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับ อ่า นะพี่น้องเดี๋ยวผมพาตามหาในป่านะครับ ที่ป่าอันใหญ่กว้างนะครับ หรือกว้างใหญ่ก็ได้นะครับ นี่ นะครับ เราจะไปตามหาเหล่าเซียนหาเห็ดด้วยกันนะครับ อ่ะพี่น้องไป อ่าพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปหาเหล่าเซียนนะครับ ย่างไปพอเห็ดเขาเก็บไปน้ำนะครับ อืม เจอแล้วหนึ่งท่านนะครับ นี่ครับมาดูครับ เซียนท่านแรกครับ ยายหนูโตจีนนะครับสวัสดียายหนูครับผม สวัสดียายหนูโตจีนโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังน่ะคือเต็มมืออยู่นั่น
เฮ็ดเฮ็ด
โอ้ อืม นี่ครับอันนั้นเห็ด เห็ดละโงกเห็นนะครับ มาดูเราเซียนหาเห็ดนะครับ เห็ดนั้นก็คือเห็ดเห็ดขมนะครับ เห็ดพึ่งขมเพิ่นว่า คันอีสานเฮาก็ว่าเห็ดพึ่งดินมาเพิ่นว่าโอ้พี่น้องจักเพิ่นว่าแนวใดดอก หมุนป่าหมุนดง เราจะเอาตัวรอดในป่าใหญ่นะครับ พี่น้อง ด้วยการหาเห็ด หาเห็ดพึ่งขม เหลืออีกเหลือเซียนอยู่สองสามท่านนะครับซึ่งเรายังตามหาไม่เจอ <laughs> ไปพี่น้องไปเรื่อยๆฮะ นี่คือเซียนอีกท่านหนึ่งนะครับ อันนี้แยกครับ นี่คือเซียนหาเห็ดอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นไงใหญ่ โอ้ไก่ได้พ่อแกงแล้ว ไปต่อ เฮ้ยพี่น้อง ยางมาไก่เติบ ยางมามันสองไรครับค่อยพอดอกหนึ่ง หาต่อพี่น้องโอ้ย หายากครับคนมาหากระไรครับมีแต่เซียน อ่ะพี่น้องไปต่อครับ มาพี่น้องมา คนเริ่มลาย เออเซียนอีกท่านหนึ่งครับโอ้สวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ อืม อันนี้คือคุณแม่ครูอ๊อฟเองนะครับ มานอยู่พ่อได้เกียงนะครับ
เก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดขมค่ะ
<laughs> อืมบ้านคนมาหลายจะนอกบ้าน อืม เก็บเห็ดขม นะพี่น้อง ก็ได้เวลาอันสมควรที่ได้ออกจากป่าแล้วพี่น้องเอ้ย หากันกับพ่อ ลงป่าแล้วบัดนี้ นี่ เห็ดเพิงดินมา หรือเห็ดพึ่งขม ไปพี่น้อง เนี่ยรถอยู่ไสเนาะบ้านนี่ อืม ลงป่าได้เด้บ้านนี้
วนอยู่นี่ เอาจับ
อืมโอ้พี่ นี่มันสิอยู่กันแนวนี้มันสิอยู่กันแนวนี้ จุ่มหลุมเลยพี่น้อง
ทางคนบ่เข้า
คนกายเนาะ ว้าว้าว้า
อืมอืม
ดี ว้าอยู่เป็นหมู่ไปหาหยังในเถอะ ย่างเข้าไปเบิกเลิกหนึ่ง โมแม่นแล้ว ตั้งนี้ อืม เอาเอ้จอยว่าทั้งพี่ <laughs> ย่างไปย่างมาหลงทางเลยนี่ นะครับอีกเซียนอีกท่านหนึ่งครับโอ้ ได้แกงบักไงได้ตัวนี้ หลงทางวันนี้ ผมว่าอยู่นะผมเห็นศาลาอันบ้านหลังอันอยู่หันนะ หลงทางนะครับเราเราเซียนหลงทางแล้วครับ เข้าป่า
รอบหลงทางมาสั่นเรียบหลงทางมาสั่น
เซียนหาเห็ดหลงป่าครับ
จะสิไปทางไหนมาหาปะเนี่ย
จำหอดทางเขาก็ไม่ได้ไหม เราเซียนหลงทางนะครับ <laughs> ผู้หนึ่งน่ะคิดว่าพูดแล้วเราไปถ่ายอยู่รถเราไปจักได้ข้ามมา ลงรถ
ไปจักไก่จักขัวอยู่ปุ่น
โอ้
เอาพวกนี่ไปทางไหนว่าสันดอก
ตั้งหนึ่งกับมาหอดได้หันย่างกลับไปนะ คือว่าทั้งผุนได้ทั้งจอดรถไป
เนี่ย
<laughs> ฝุ่นรถ รถจอดอยู่นะ
บ่เห็นรถจอดอยู่ว่าอันเดี๋ยวไปอยู่บ่เห็นจักเทื่อกันนะหน่อย บ่
ใช่ครับ อืม
เฮ็ดตันตันอยู่บางแม่ดอกนี่
เอ้ยสูนะ ว่าคือคนแท้ล่ะ
หลวนเอ้ยเฮ็ดตันตันอยู่ คนตา อู้นี่ซักนี่
อืมใช่ล่ะ หมุนไปหยังไกลแท้ชนะ
นี่
นี่เด้โอ้
ซักซักซัก ดอกเลยซัก
โอ้แห้งไงแห้งวันนี้ดอกนั้น อืม เพีย อีกดอกนึงแห้งไงแห้งถือโอ้
เอ้ยงามครับ
โอ้อีกดอกนึงนั่นคือฝนอันนี้แล้ว
เปื่อย
เพื่อแล้ว
เปื่อย
อืม เอาพี่น้องพาเราเราเซียนหาเห็ดออกจากป่าได้แล้วครับ <laughs> เราเซียนทั้งสี่หลงป่านะครับ ย่างสีฮอดรถหรอกว่ารถยุพูดมาสั่น
บอกอันไปแจ้งอันนั้นตำรวจเนี่ย
ขนาดตาใส่บ่
โอ้เรียบร้อยค่ะ โอ้แมงวันแมงวันนะ
สอนสอนอยู่หันเด้อ
แกงเห็ดยูคา
ใช่ละอัน
นี่ค่ะทุกคน
ตักอยู่บ่นั่น
ได้แกงหน่อไม้มานำ กินกับผักกระถิน
สอนมา
ค่ะ
ต้องตักอัน
คุณนะคะ
ตักเทื่อเดียวก่อนตักหลายเทื่อมันห่อน
โอ้ โอ้ไล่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 แมงวันได้เนี่ย
เอามา ฮะ
เป็นตาแสบอะค่ะ
มาเกิดแกงมาใหม่นี่เอ้า
คือ
มาพี่น้อง เราเสี้ยนเพิ่นเก็บมาแล้ววันนี้เพิ่นก็มาแกงให้กินพร้อมนี่ตัว
คุณนะ
เสี้ยนหลงป่า ย่างฮอดรถกลับไปไหมว่าไปไปที่ท่า
ปลานั่นว่าเป็นปลาผีสิงนำเด้แม่นบ่คะนาต้อย
ใช่ครับ
เก็บอยู่บ้านล้างใช่ไหมนี่
บ้านล้างผีสิง
<laughs> เรียบร้อย
ครับ มาพี่น้อง
จับได้ เดี๋ยวละ
เขาเอิ้นเฮ็ดเพิงลิ้นหมา บางคนก็เอิ้น
เฮ็ดอยู่ค่ะ
เฮ็ดเพิงขม
อ่า
บางคนก็เอิ้นเฮ็ดเพิงอิหยังก็เพิ่น
เฮ็ดเฮ็ดอยู่ค่ะ
เฮ็ดดูข้า
มันน่ะต่อยก็โอกขึ้นมา
มันก็บ่กิน
จ้ะคือเก่าพี่น้องแต่ว่าต้มน้ำมันออกก่อน
โอ้ สาวเขาว่าเขาเราไปไกลว่าแล้วเสื่องเขาเรา
ลืมทายตอนเฮ็ดให้มือ ครูออฟกับบ่ทายให้
นี่ มันคือจะมัน
ไป
ต้มออกแค่สองสามน้ำนะต้มเอาน้ำขมมันออก
คือ มันคือเห็ดเผิงอะ
ใส่หยังก็แม่เพิ่นใส่ใบ
ใส่ใบ
สีดา
ใบสีดา
สีดา
มันจะจืดเร็ว
ใส่ใบสีดา
ใบสีดากับแจน้ำปูน
แช่น้ำปูน
ขาว
เอาคือเก่าแล้วพี่น้อง
เป็นยังไงตา
เอาเล็กๆน้อยๆมาฝาก
ไปนอน
สำหรับคลิปนี้ ถ้าเราเสี่ยนลงป่า
อ้าไผผ่าเจ้าเห็ดเนาะ มันเป็นอีหยัง
กินก็กินหลายพวกไม่กินนั่งกิน
เอาเอาอะไร สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง
แล้วก็ถืออันแก้วเบี้ยนมา
สวัสดีค่ะ มาเด้อกินน้ำกัน
โจกับน่ะโจอันอันต่อย
ลุงไก่